สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันเช้าของวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะ วันนี้แม่เพชรและน้องคำแพง มาทักทายสบายดี FC ทางช่องค่ะ มาทักทายเพื่อที่จะถามว่าเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่เนาะ ไผมาแน่เนาะ ขอเสียงแน่เด้อค่ะ คำแพง ส่วนแม่เพนบ่หมานเนาะค่ะ ตอนนี้ เมื่อวานนี้ เจ็บมับเลยค่ะ FC เนาะ มักแฮง 83 เนาะ ไปออก 87 เนาะเลขเนาะ หนักคักค่ะ หนัก 83 เมื่อวานนี้ ลอตเตอรี่ก็เต็มกำมือนะ ออก 87 เฉย อ้ายเนาะ เสียดายแฮงค่ะ FC อะไรคะ ทำอะไรอยู่คะ คำแพงไประบายสีใช่ไหม ฮะ หวัดดีจ้า FC หน่อยลูก คำแพง อ้าว ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร ฮะ คำแพง คำแพงเรียกตัวอะไรเนี่ย ฮะ ปะ
ตัวอะไร
ตัวกระต่ายตัว คำแพงแกงส้มพุ้นนะ โอ้ย หลายค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC มาเบิ่งแนวทางค่ะ ของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดได้แน่ค่ะ ฮานอยเนาะ แม่เพ็ญกะบ่ได้ซื้อดอกฮานอยเมื่อวานนี้ เพราะว่าทุนกะหมด <laughs> เสียหนักคักค่ะ เสียรัฐบาลไทยค่ะ FC เสียรัฐบาลไทยหนักมาก ผัวจนว่าคำแพงแม่งสิสลบแล้วว่าซั่น <laughs> พี่พหัสจนว่า อันแม่คำแพงจะสลบแล้วว่าซั่น เพิ่นก็บ่ถืกเนาะ แต่ว่าเพิ่นวิ่ง 8 ถืก วิ่งตัววิ่งอยู่เนาะ อีหยังคะลูก เนี่ย ย่า เรียกย่า นี่ค่ะ ไปไหน ยังบ่อาบน้ำอยู่
ไม่อาบน้ำเลย มันร้อนที่สุด
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนเนาะ
มันไปด้วย
นี่ค่ะ ผลฮานอยของวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ นอยพิเศษบนออก 40 ล่างออก 61 นอยปกติบนออก 667 ล่างออก 92 นอย VIP บนออก 608 ล่างออก 25 เนาะ ค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยแล้วก็มาเบิ่งว่าของเซียนไหนเขาแด่เนาะ เซียนใดเขาแน่ ก็มาเบิ่งของพี่พหัสค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้า 16 เนาะ เข้าที่ 16 หรือว่า 61 ล่างนอยพิเศษเข้าแค่นอยเดียวเนาะค่ะ FC ส่วน 4 ค่ะ จับคู่บ่มี 40 เนาะ นี่ค่ะ เข้านอยพิเศษทั้งสองตัวเนาะ วิ่งรูด ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ FC นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าก็คือ 25 ก็บ่มีเนาะ 29 ก็บ่มีค่ะ มีแค่ 28 1 ก็บ่มี 16 ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชให้มาเมื่อวานนี้ 8 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 8 เนาะ จับคู่เข้าที่ 80 หรือว่า 08 นอย VIP ค่ะ เข้าหนึ่งนอยคือกันค่ะเนาะ เบิ่งผลฮานอยแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 17 กันต่อเนาะ เอา แนวทางฮานอยวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของเซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 2 จับคู่ 80 81 82 83 20 21 22 23 ค่ะ เน้นที่ 80 81 82 และ 83 ค่ะ นะคะ แนวทางเนาะ ฮานอยวันที่ 17 มีนาคม 2567 ของเซียนโคราช วิ่งรูด 8 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 2 กะจับคู่ให้ 80 81 82 83 20 21 22 23 เน้นให้ที่ 80 81 82 และ 83 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูดฮานอยวันนี้ 1 กับ 0 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 1 รอง 0 จับคู่ 10 12 13 แล้วก็ 14 02 03 04 แล้วก็ 06 เนาะ เน้นไปที่ 10 12 13 14 ค่ะ นี่ค่ะ ทวนคืนให้อีกเทื่อนึงนะคะ FC บางเทื่อกะผู้เฒ่าเพิ่นท่าจด เพิ่นจดเอาเนาะ เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็น เพิ่นว่าจดเอา ก็เลยช้าเนาะ ก็เลยทวนคืนให้เพิ่นค่ะ มีเพิ่นทักมาบอก มีเพิ่นโทรมาขอเนาะ บอกว่าให้อ่านช้าๆ แหน่จั่งซี้เนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นตามใจ FC ทุกคนเนาะค่ะ ฮานอยพี่พหัสวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 1 รอง 0 จับคู่ 10 12 13 14 02 03 04 06 เน้นที่ 10 12 13 และ 14 ค่ะ ได้แล้วเนาะของพี่พหัส ไปต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ <coughs> แนวทางมาต่อที่แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 31 32 34 40 41 42 44 เน้นที่ 30 31 40 แล้วก็ 41 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 31 32 34 40 41 42 แล้วก็ 44 เน้นที่ 30 31 40 แล้วก็ 41 ค่ะ แล้วก็ให้ FC ทางช่องมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ได้ทั้งสามเซียนแล้วก็มาแคปหน้าจอเอานำกัน แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ของเซียนโคราช เซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของพี่พหัสกันเนาะ เอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกคนนะคะ เนาะ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมเด้อ FC อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัวๆ ให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มฟรี อยากจะอุดหนุนครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตา ก็ทักไลน์มาได้หาแม่เพ็ญเนาะค่ะ ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอเนาะ บางมื้อก็ขึ้น บางมื้อก็บ่ขึ้นเนาะ เบิ่งคลิปเก่าก็ได้ เบิ่งคลิปใหม่ก็ได้ค่ะ ให้ FC ทางช่องทักไลน์มาได้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้เนาะ ถ้าผู้ใดทักไลน์บ่เป็น ก็จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องก็ทักไลน์มาเลยค่ะเนาะ เพราะว่าเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้จะบ่มีไอดีไลน์ค่ะเนาะ เอา ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลา FC ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนหมานๆ ปังๆ กันเด้อค่ะวัน